สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมโก้ครับไตรครับรถซิ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถซิ่งจริง ๆ นะครับ ซิ่งที่สุดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ คันนี้นะครับจะเป็น BMC Time Machine ศูนย์หนึ่ง นะครับ คือรหัส ศูนย์หนึ่ง ก็คือตัวท็อปของ BMC เลยนะครับผม ซึ่งคันนี้นะครับจะเป็นคอที่เรียบนะครับผมตรงนี้ทุกอย่าง integrate นะครับ มี cover เบรกหน้าใหม่อะไรพวกนี้เลยครับ ตามเทคโนโลยีในปีนั้นๆนะฮะส่วนเบรกหลังก็เป็น Direct Mount นะครับนี่ ตัวรถจะเป็นสีดำครับผม เน้นโทนดำเลยครับสำหรับชุดสเปคคันนี้นะครับ สุดแน่นอนนะฮะ เพราะว่าคันนี้ก็คือเกียร์ไฟฟ้า Dura-Ace ดี ไอ ทู นะครับ ที่เพิ่มด้วย Ceramic Speed Oversize Pulley สีดำนะครับ ลื่นที่สุดนะฮะ ที่โดดเด่นเลยครับ จานหน้านะฮะ นี่ อันนี้เป็นจานหน้าใบเดี่ยวครับ ขนาด หกสิบสอง ฟันนะครับผมใหญ่โตมโหฬารมากครับ ใส่ปลากระพงทอดได้ตัวหนึ่ง นะฮะ แล้วก็อันนี้เฟืองจะเป็นขนาด สิบเอ็ด ยี่สิบห้า นะครับ หลายคนสงสัยทำไมถึงใช้จานใหญ่ขนาดนี้ขี่ไหวหรือเปล่า คำตอบก็คือขี่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเฟืองหลังเรามีอยู่ตั้ง สิบเอ็ด เฟืองครับ เราจะใช้เฟืองไหนก็ได้นะฮะ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้ หกสิบสอง เพราะว่าเราจะใช้กับเฟืองหลังขนาดประมาณเอ่อสิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปด อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้มันจะตรงกับจานหน้าพอดีนะครับ แล้วก็เสียงก็จะค่อนข้างเงียบ แล้วก็อีกอย่างก็คือ ด้วยวงรอบที่มันกว้างขึ้นนะครับทำให้รอบขาเนี่ยมันโฟลว์มากขึ้น ถึงแม้มันจะออกตัวหนักไปหน่อยนะครับ สังเกตดีๆก็คือตรงนี้ครับมันจะกว้างนะ วงรอบกว้าง กว้าง กว้าง ตรงนี้ก็กว้างหมดทำให้โซ่อะครับ วิ่งผ่านไปได้อย่าง มีความเสียดทานน้อยที่สุดนะฮะ ดีกว่าเฟืองเล็กนะ เพราะว่าเฟืองเล็กเนี่ย โซ่มันจะงอเยอะนะทุกคน อ่า จบเรื่องเกียร์ ทีนี้มาดูล้อครับ ล้อตัวนี้จะเป็น Envy ครับ Disc ครับ ริมเบรกนะฮะ นี่ที่สุดเหมือนกันครับ ความแข็งและเบานะฮะ อันนี้ใส่เป็นยาง Pirelli P Zero Tubeless ครับ Super Light ด้วยนะฮะ ซิ่งสุดๆฮะ แล้วมาดูล้อหน้ากันครับ ล้อหน้าเป็น Envy เอส อี เอส นะครับ ขนาด อ่าหกสิบ นะครับผม ริมเบรกเหมือนกัน ยางเป็น Pirelli P Zero Tubeless ครับ Super Light ไล่เบา ไล่เร็ว ลื่นไหลสุดๆครับ สติกเกอร์เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันฮะ โดดเด่นที่สุดครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยไม่เหมือนฝั่งขวาครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นสีแดงนะฮะ ฝั่งขวาจะเป็นสีขาวสลับดำอันนี้ดำสลับแดงนะฮะ แล้วก็โดยรวมครับ สวยมากๆเลยนะ แบบสองข้างสองสองโทนแบบ สวยจริงๆครับ ส่วนบันไดอันนี้นะครับ จะเป็น Speedplay ครับ อ่า เป็นตัว aero นะครับผม ซึ่งใส่ได้ด้านเดียวครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรียบๆพอใส่รองเท้าเสร็จมันก็จะเรียบไปเหมือนกันหมดเลยครับ โดยรุ่นปกติทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ใส่ได้สองข้างครับ กลับซ้ายกับขวากลับหน้ากับหลังได้นะฮะ สุดยอดเลยครับคันนี้นับว่าเป็นจักรยานที่เจ๋งมากๆ ส่วนน้ำหนักตัวนะฮะคันนี้ เคยได้ชั่งเอาไว้นะครับ อยู่เจ็ดโลห้าครับเจ็ดโลแปดบวกลบประมาณนี้ตามอุปกรณ์ที่ใส่มา ก็ค่อนข้างเบานะ เบามากๆเลย ที่สำคัญคือซิ่งด้วยครับ ดูระยะระยะ drop ตรงนี้นะครับ ดูแบบ จากตรงนี้ตรงนี้โอ้โหก้มหัวมุดเรียบพอดีนะสุดๆ แน่นอนจริงๆ คันนี้เร็วมากครับ วิ่งแบบสุดๆเลย หายห่วงครับ เรื่องความเร็ววิ่งแต่ Skylane นะฮะคันนี้ ก็คิดว่าหลายๆ คนคงจะชอบรถคันนี้มากนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ ใหม่ๆสำหรับใครบางคนที่คิดว่าจานใหญ่ๆจะขี่ไหวหรือเปล่านะครับคันนี้แน่นอนครับคำตอบคือคันนี้ครับขี่ไหวแน่นอน นะครับ แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่สนใจจะใช้บริการ service จักรยานนะครับ หรือว่าปรับแต่งจักรยาน modify จักรยาน หรือจะขอคำแนะนำคำปรึกษาเกี่ยวกับจักรยานนะครับ อะไรก็แล้วแต่พูดคุยกับเราได้ตลอดครับ สำหรับวันนี้ผมโก้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย